หน่วยที่ 8 เศรษฐกิจไทยในสังคมโลก ตอนที่ 8.1 แนวคิดทั่วไปเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยในสังคมโลก แนวคิด 1. บทบาทเศรษฐกิจไทยในเวทีโลกมีหลายด้าน เช่น ธุรกรรมการค้าและการเงินระหว่างประเทศที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านการผลิตและการส่งออก ด้านการบริโภค ด้านการค้าระหว่างประเทศ ด้านการลงทุนระหว่างประเทศ ด้านการบริการ เป็นต้น ว่าแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศ อย่างไรก็ตามบทบาทเศรษฐกิจไทยในเวทีโลกมักมีไม่มาก เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจค่อนข้างเล็กนั่นเอง 2. ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ในสังคมโลก และมีการติดต่อกับต่างประเทศ และเนื่องจากเป็นประเทศเล็กจึงมักเป็นผู้รับเอาการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ดังนั้นเศรษฐกิจโลกจึงมีบทบาทต่อเศรษฐกิจไทยทั้งด้านอุปสงค์และด้านอุปทาน ในด้านอุปสงค์นั้น ไทยได้นำสินค้าต่างๆจากต่างประเทศ ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค พลังงาน วัตถุดิบ และสินค้าทุน ส่วนทางด้านอุปทาน ไทยส่งออกสินค้าเกษตรกร และอาหารสู่สังคมโลก รวมทั้งเป็นส่วนหนึ่งของโซ่อุปทานในสินค้าอุตสาหกรรม 3. ความสัมพันธ์ระหว่างเศรษฐกิจไทยกับเศรษฐกิจโลก ในยุคแรกๆ ความสัมพันธ์ดังกล่าวจะอยู่ในวงจำกัด กล่าวคือ อาจเกี่ยวข้องกับบางประเทศในภูมิภาคเดียวกัน ต่อมาความสัมพันธ์ได้ขยายวงกว้างออกไปยังประเทศในภูมิภาคต่างๆมากขึ้น การที่เศรษฐกิจไทยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเศรษฐกิจทั่วโลก เนื่องจากประเทศไทยมีภาคต่างประเทศที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ในระยะที่ผ่านมา ประเทศไทยมีแนวโน้มส่งสินค้าไปจำหน่ายในต่างประเทศมากขึ้น และในขณะเดียวกันก็นำสินค้าจากต่างประเทศมากขึ้นด้วย เรื่องที่ 8.1.1 แนวคิดและบทบาทเศรษฐกิจไทยในเวทีโลก กิจกรรม 8.1.1 ประเทศไทยมีบทบาททางเศรษฐกิจในสังคมโลกทางด้านใดบ้าง จงอธิบายมาพอเข้าใจ แนวตอบกิจกรรม 8.1.1 ประเทศไทยมีบทบาททางเศรษฐกิจในสังคมโลกในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. ด้านการผลิตโดยเป็นผู้ผลิตสินค้าเกษตรกรที่สำคัญหลายชนิด เช่น ข้าว ยางพารา น้ำตาล เป็นต้น 2. ด้านการบริโภค เป็นผู้นำเข้าน้ำมันและเครื่องจักรกล และยานพาหนะตลอดจนสินค้าแฟชั่นต่างๆ มากมาย 3. ด้านการค้า สัดส่วนการค้าในผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศเพิ่มมากขึ้น แสดงว่ามีการพึ่งพาภาคต่างประเทศมากขึ้น 4. ด้านการลงทุน มีการไปลงทุนในต่างประเทศ และต่างประเทศเข้ามาลงทุนในประเทศมากขึ้น 5. ด้านการบริการ มีการไปทำงานในต่างประเทศมาช้านานแล้ว และคนงานไทยเป็นที่ต้องการของนายจ้างในต่างประเทศค่อนข้างมาก เรื่องที่ 8.1.2 แนวคิดและบทบาทเศรษฐกิจโลกที่มีต่อเศรษฐกิจไทย กิจกรรม 8.1.2 บทบาททางเศรษฐกิจโลกที่มีต่อเศรษฐกิจไทยมีทางด้านใดบ้าง โปรดอธิบายมาพอเข้าใจ แนวตอบกิจกรรม 8.1.2 บทบาททางเศรษฐกิจโลกที่มีต่อเศรษฐกิจไทย อาจจำแนกออกเป็นทางด้านอุปสงค์ หรือความต้องการสินค้าและบริการจากประเทศไทย ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผลผลิตทางด้านเกษตรกรรม และทางด้านอุปทานคือ การเป็นผู้จัดหาสินค้าบางอย่างแก่เศรษฐกิจไทย เช่น ทางด้านพลังงานและสินค้าอุปโภคบริโภคบางชนิด เป็นต้น เรื่องที่ 8.1.3 ความสัมพันธ์ระหว่างเศรษฐกิจไทยกับเศรษฐกิจโลก กิจกรรม 8.1.3 เศรษฐกิจไทยกับเศรษฐกิจโลกมีความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไร จงอธิบายพอเข้าใจ แนวตอบกิจกรรม 8.1.3 เศรษฐกิจไทยมีความสัมพันธ์อย่างมากกับเศรษฐกิจโลก เนื่องจากประเทศไทยมีภาคต่างประเทศที่มีขนาดใหญ่ขึ้น โดยมาจากการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศกับประเทศต่างๆ มีการขยายตัวมากขึ้นตามลำดับตั้งแต่ในสมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน ความสัมพันธ์ดังกล่าวมีค่อนข้างมาก ตอนที่ 8.2 การเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจไทยที่มีต่อสังคมโลก แนวคิด 1. เศรษฐกิจไทยมีบทบาทต่อเศรษฐกิจโลกทั้งทางด้านอุปสงค์และอุปทาน โดยเฉพาะทางด้านอุปทาน จากการเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่การผลิตของโลกในอุตสาหกรรมยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งการผลิตสินค้าเกษตรและอาหารออกสู่ตลาดโลก แม้ว่าโดยเปรียบเทียบแล้วเศรษฐกิจของไทยมีขนาดเล็กกว่าประเทศพัฒนาแล้วหลายประเทศ แต่สำหรับสินค้าบางชนิดของไทย กลับมามีบทบาทและมีความสำคัญในเศรษฐกิจโลกค่อนข้างมาก สำหรับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจของไทยอาจจำแนกเป็นด้านใหญ่ๆ ได้แก่ ด้านการผลิต ด้านการบริโภค ด้านการค้า ด้านการเงิน ด้านการลงทุน และด้านการจ้างงาน โดยเกิดจากสาเหตุต่างๆกัน 2. ประเทศไทยเป็นเพียงประเทศที่มีเศรษฐกิจเล็ก มิใช่แกนนำสำคัญของเศรษฐกิจโลก ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจของไทยอาจกล่าวได้ว่ามีผลไม่มากต่อเศรษฐกิจโลก แต่ก็มีผลในบางด้านโดยเฉพาะการเป็นผู้ส่งออกสินค้าเกษตรที่สำคัญหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นข้าว ยางพารา อาหารแปรรูป และอาหารแช่แข็ง รวมทั้งประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งในโซ่การผลิตสินค้าอุตสาหกรรมของโลก ทั้งรถยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เรื่องที่ 8.2.1 ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ กิจกรรม 8.2.1 จงกล่าวถึงรูปแบบและสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจของไทยมาพอสังเขป แนวตอบกิจกรรม 8.2.1 รูปแบบและสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจของไทยดังนี้ 1. การเปลี่ยนแปลงทางด้านการผลิต เปลี่ยนจากผลิตเพื่อเลี้ยงตนเองมาเป็นผลิตเพื่อการค้า เปลี่ยนจากการส่งออกสินค้าขั้นปฐมมาเป็นการแปรรูปผลิตผลการเกษตร เปลี่ยนจากการนำเข้าสินค้าฟุ่มเฟือยมาเป็นสินค้าทุนและน้ำมัน และเปลี่ยนจากความคิดที่จะเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่ เป็นประเทศเกษตรอุตสาหกรรมใหม่ 2. การเปลี่ยนแปลงทางด้านบริโภค มีความนิยมสินค้าจากต่างประเทศมากขึ้น โดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภคที่ประหยัดเวลาในการปรุง เช่น อาหารจานด่วน อาหารกึ่งสำเร็จรูป และอาหารพร้อมรับประทาน ตลอดจนอาหารที่เน้นการดูแลสุขภาพมากขึ้น 3. การเปลี่ยนแปลงทางด้านการค้า เปลี่ยนจากแบบปิดที่ค้าขายเฉพาะภายในประเทศ เป็นแบบเปิดที่ค้าขายกับนานาประเทศ เปลี่ยนจากการขายแบบประเทศเพื่อนบ้านเป็นประเทศที่อยู่ห่างไกลออกไป เปลี่ยนจากการค้าขายสินค้าเกษตร เป็นการแปรรูปผลิตผลการเกษตร และการเปิดกว้างให้ธุรกิจจากต่างประเทศเข้ามา เป็นการดำเนินการให้ประเทศมากขึ้น 4. การเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงิน มีความนิยมในการนำสิ่งที่คล้ายเงินมาใช้ในธุรกิจมากขึ้น เช่น บัตรเครดิต บัตร ATM และตราสารทางการเงินอื่น ๆ รวมทั้งมีแนวโน้มในการใช้เงินอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น 5. การเปลี่ยนแปลงทางด้านการลงทุน คนไทยนิยมหันมาลงทุนมากขึ้น และมีการขยายตัวลงทุนไปยังต่างประเทศ จนถึงการใช้สิทธิพิเศษแก่นักลงทุนจากต่างประเทศ ส่วนเงินลงทุนจากต่างประเทศกลับมีแนวโน้มลดลง 6. การเปลี่ยนแปลงทางด้านการจ้างงาน แรงงานจากภาคการเกษตรหันมาทำงานในภาคอุตสาหกรรมและการบริการมากขึ้น และแรงงานไทยส่วนหนึ่งได้ไปทำงานในต่างประเทศ จนนำรายได้เข้ามาประเทศปีละไม่น้อย ในขณะที่ประเทศไทยมีการนำเข้าแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน เช่น เมียนมา กัมพูชา และลาว จำนวนมากเพื่อเติมเต็มแรงงานไร้ฝีมือคนไทยในการสมัครใจทำ เรื่องที่ 8.2.2 ผลกระทบที่มีต่อเศรษฐกิจโลก กิจกรรม 8.2.2 การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจของไทยมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยหรือไม่ และอย่างไร โปรดอธิบายมาพอเข้าใจ แนวตอบกิจกรรม 8.2.2 การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจของไทยมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกบ้าง เนื่องจากว่าเศรษฐกิจของไทยมีขนาดไม่ใหญ่นัก แต่ไทยก็เป็นผู้ผลิตและผู้ส่งออกสินค้าเกษตรสำคัญบางชนิด เช่น รถยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ อัญมณีและเครื่องประดับ ข้าว ยางพารา น้ำตาล เป็นต้น ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในปริมาณการผลิตของสินค้าดังกล่าว อาจส่งผลกระทบต่อสังคมโลกได้ ตอนที่ 8.3 การเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจโลกที่มีผลต่อเศรษฐกิจไทย แนวคิด 1. เศรษฐกิจโลกมีขนาดที่ใหญ่ มีความสลับซับซ้อนและมีผลกระทบซึ่งกันและกันมาก เนื่องจากมีสมาชิกในเวทีโลกจำนวนมาก และแต่ละประเทศมีแนวโน้มที่จะเชื่อมโยงกันในด้านต่างๆมากขึ้นกว่าในอดีต การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจทั่วโลกที่สำคัญได้แก่ การเปลี่ยนแปลงทางด้านราคาน้ำมันที่เกิดจากสาเหตุทางการเมือง และความต้องการที่เพิ่มขึ้น ทางด้านราคาหุ้นที่เกิดจากการเก็งกำไร และทางด้านค่าเงินดอลลาร์ที่เกิดจากปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก 2. การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจทั่วโลกมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยค่อนข้างมาก โดยเฉพาะราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวสูงขึ้นในมาแต่ละช่วงเวลา เพราะประเทศไทยพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศในสัดส่วนสูง เนื่องจากนี้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่เป็นเงินกุศลสากลก็ส่งผลต่อการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศเช่นเดียวกัน เนื่องจากเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นเงินตราสกุลหลักสำหรับการค้าระหว่างประเทศ และใช้เป็นอัตราอ้างอิงสำหรับเทียบกับเงินตราสกุลท้องถิ่น รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงราคาหุ้นในตลาดต่างประเทศ ก็มีอิทธิพลต่อตลาดหุ้นไทยเช่นกัน 3. แนวโน้มของเศรษฐกิจโลก ได้แก่ การเปลี่ยนขั้วอำนาจทางเศรษฐกิจที่ประเทศจีนจะมีบทบาททางเศรษฐกิจมากขึ้น สำหรับการเปลี่ยนแปลงทางด้านพลังงานนั้น เมื่อราคาน้ำมันมีปรับตัวสูงขึ้น ประเทศต่างๆจะปรับตัวโดยการพัฒนาพลังงานทดแทนมาใช้มากขึ้น และการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ ซึ่งมีผลต่อเศรษฐกิจไทยในอนาคตค่อนข้างมาก โดยเฉพาะประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่เป็นคู่อันดับหนึ่งของไทย เรื่องที่ 8.3.1 ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจทั่วโลก กิจกรรม 8.3.1 จงกล่าวถึงรูปแบบและสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจทั่วโลก แนวตอบกิจกรรม 8.3.1 รูปแบบและสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจทั่วโลกได้แก่ 1. การเปลี่ยนแปลงทางด้านราคาน้ำมัน เกิดจากสาเหตุทางด้านการเมืองและความต้องการใช้ที่เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะประเทศขนาดใหญ่ เช่น สหรัฐอเมริกา และสาธารณรัฐประชาชนจีน 2. การเปลี่ยนแปลงด้านราคาหุ้น เกิดจากความนิยมในการลงทุนทางด้านตราสารทางการเงินและการเก็งกำไร 3. การเปลี่ยนแปลงด้านค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ เกิดจากปัจจัยภายในที่เกี่ยวข้องทางด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและปัจจัยภายนอกที่เป็นเงินตราสกุลสากลและยอมรับกันทั่วโลก เรื่องที่ 8.3.2 ผลกระทบที่มีต่อเศรษฐกิจไทย กิจกรรม 8.3.2 การที่เศรษฐกิจทั่วโลกมีการเปลี่ยนแปลงไป ท่านคิดว่ามีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างไร แนวตอบกิจกรรม 8.3.2 การเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกน่าจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทย โดยเฉพาะการปรับขึ้นของราคาน้ำมันอย่างมากและหลายๆ อย่าง เช่น ตัวอย่างในอดีต ย่อมทำให้เศรษฐกิจของไทยชะลอตัว ทำให้ค่าครองชีพของประชาชนสูงขึ้น และเป็นแรงกดดันในเรื่องเงินเฟ้อ เพราะน้ำมันเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการผลิตบริโภคและอื่นๆ ส่วนการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นก็อาจมีผลกระทบเนื่องจากราคาหุ้นในประเทศ มีแนวโน้มเปลี่ยนแปลงไปตามราคาหุ้นในตลาดสำคัญของโลก และการเปลี่ยนแปลงในค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ ก็มีผลต่อการส่งออกการนำเข้า และการลงทุน และหนี้สินของประเทศไทย เรื่องที่ 8.3.3 แนวโน้มของเศรษฐกิจโลกที่มีต่อเศรษฐกิจไทย กิจกรรม 8.3.3 ท่านคิดว่าแนวโน้มของเศรษฐกิจโลกจะเป็นอย่างไร และมีผลต่อเศรษฐกิจไทยหรือไม่อย่างไร แนวตอบกิจกรรม 8.3.3 แนวโน้มของเศรษฐกิจโลกอาจได้แก่การเปลี่ยนขั้วอำนาจทางเศรษฐกิจ โดยที่เศรษฐกิจของประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนจะมีความสำคัญมากขึ้น จากการที่จีนกลายเป็นผู้ผลิตและส่งออกรายใหญ่ของโลก ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจไทย เนื่องจากอยู่ใกล้กันและมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจค่อนข้างดี โดยเฉพาะไทยเป็นส่วนหนึ่งในห่วงโซ่การผลิตของจีนสำหรับเป็นแหล่งวัตถุดิบ และสินค้าขั้นกลาง นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงทางด้านพลังงาน โดยมีการนำพลังงานทดแทน เช่น พลังงานชีวภาพ ซึ่งไทยสามารถผลิตผลผลิตการเกษตรที่นำมาใช้ได้มาก และการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเพื่อเพิ่มอำนาจต่อการต่อรองในเวทีเศรษฐกิจโลก ซึ่งไทยก็ได้เข้ามาเป็นสมาชิกของหลายกลุ่ม และช่วยให้ไทยมีโอกาสค้าขายกับต่างประเทศมากขึ้น